สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พาท่านมาพบกับช่องชินโจมอเตอร์คอร์ครับ ฮิตที่สองสำหรับวันนี้ที่ชินโจซ้อม หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีครับ Honda ขอบคุณคุณศักดิ์ ขอบคุณน้อง iPhone นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของน้อง iPhone นะครับ ที่อนุญาตให้น้องใช้รถครับ ขอบ สนามสุวรรณภูมิครับ ผ่านไปหนึ่งนาทีครับ ตะวันอยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวก็ดูว่าชินโจ จะไล่ตะวันถึงไหมครับทันไหมครับตะวันใช้ร้อยยี่สิบห้าชินโจใช้ร้อยห้าสิบครับ น้องตะวันก็ขับดีวันดีคืนครับ น้องโรมอีกคนวันนี้ที่ไม่มาครับ เดี๋ยวว่าดูชินโจจะแซง ตะวันได้หรือไม่ครับ อืม อืม อืมอืม โอ้โหครับอืมชินโจ เสียวเลยครับท่านผู้ชม แซงตะวัน ขอบคุณคุณศักดิ์ครับ นี่ครับคุณศักดิ์ครับ ข้างหน้ามียามาฮ่าอยู่ครับ นี่ครับ โอ้มาคาร์ดครับท่านผู้ชมคุณหน้าตาคล้ายๆมาคาร์ดมาก ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจครับ ผมไม่แน่ใจครับไม่น่าจะไม่ใช่ครับ อืม ครูให้ตามไปดูดิ ให้ตามไปดู
ไม่ทันพ่อ
ตามไม่ทันหรอนะไป
ไม่ทันเขากี่สามสองไป
อ๋อ
ไม่ทัน
โอ้ จับครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคนะคุณนะ
อืมใช่เปล่า
จับ ใช่ครับ
ชมลูกตัวเองเปล่า
ร้อยห้าสิบไม่ไม่รู้เนี่ยทรงมันให้แล้ว ผมว่าฝึกทุกวันนะเก่งเองครู ทุกอย่างอะ ทรงมันให้อ่ะหุ่นมันให้แล้ว ผมว่าน้ำหนักตัวมันได้นะร้อยห้าสิบเนี่ย แต่ยัง ต้องฝึกความคุ้นเคยอีกพักนึงอ่ะครูสี่ห้าวันอ่ะ
สิบหกไหม
นะ
ดูสิบหก
<laughs> ลงไปเอาประสบการณ์ก็น่าจะได้ครับ ชินโจขับร้อยห้าสิบ ครั้งนี้ครั้งแรกครับท่านผู้ชม แต่ก่อนก็ขับแต่ร้อยยี่สิบห้า วันนี้ตั้งใจจะมาลอง เอ็น เอส เอฟ ร้อย Honda ครับ ซี ซี จาก ญี่ปุ่นครับแต่ว่า อ่าคาบูเป็นคาบูเก่าครับ เป็นใช้คาบูเดสครับ ต้องกลับไปใช้คาบูของเขาครับ ดูชินโจจะหาลายแซงตะวันได้หรือไม่ครับ เพราะตะวันขับรถร้อยยี่สิบห้าจินโจร้อยห้าสิบครับ ซีซีต่างกันทั้งยี่สิบห้าครับเดี๋ยวดูลายครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับดูลายแซงของจินโจครับ น้องตะวันนี่ขับดีมากครับน้องโรมีคนหนึ่ง ดูลายแซงจินโจครับท่านผู้ชม อืม อืม พอแล้วครับจินโจพอแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครูศักดิ์ ขอบคุณ ไอโฟน ครับขอบคุณพี่สมชายครับและขอบคุณมากครับ ขอบคุณสนาม มอโต้สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมิครับ เฮียมิงครับเฮียมิง น้องไอโฟนครับ อืมทีมงานโกอยู่กับข้าวกล้องครับนี่ครับ สุดยอดครับฝึกเลขแปดกันครับวันนี้ครับ วันนี้ทีมยามาฮ่าทั้งไอเดียทั้งวรพจน์ทองดอนเหมือนแล้วก็ทีมยามาฮ่าไหม รวมทั้ง เบนประสิทธิ์ทางเกงก็มาฝึก เลขแปดกันที่นี่ครับ นี่ครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ อันนี้ข้าวกล้องครับ ข้าวกล้องไปขับเอเชียแล้วนะครับ สวัสดีครับ